เวชสำอางจากใบสะเดาค่ะ เป็นหนึ่งในผลลัพธ์จากงานวิจัยที่คุณอั้ม อธิชาติสนใจเป็นพิเศษ ในงานแถลงข่าวมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติค่ะ ก็มีบูธจากหน่วยงานต่างๆ ที่ทำให้นักแสดงชายพบว่าผลผลิตทางการเกษตรไทยต่อยอดได้เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองหางานวิจัยจากธรรมชาติเพื่อการชะลอวัยค่ะ อันนี้เอามาเตรียมต่อยอดธุรกิจด้านสุขภาพของตัวเอง เพื่อรับสังคมผู้สูงอายุ ด้วยความสนใจด้านงานวิจัยแบบนี้นี่เองค่ะ ที่ทำให้อั้ม อธิชาติได้รับเลือกเป็นทูตวิจัยคนแรกทำหน้าที่สื่อสารถึงความสำคัญของงานวิจัยเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ
คือผมมองว่ามันเป็น pain point อย่างหนึ่งของคนไทย คนไทยเรามีนวัตกรรมดีๆ มีงานวิจัยดีๆ อยู่หลายอย่าง แต่ไม่ได้ถูกบอกกล่าวให้คนได้รู้ ไม่ได้ถูกบอกกล่าวให้คนได้รู้ และบางอย่าง ต่างชาติเขาเอาของเราไปวิจัยต่อ พอเขาไปคิดต่อ <clears throat> แล้วก็ไปพัฒนาเป็น Product เป็นสินค้า แต่จริงๆแล้วบางอย่างเนี่ยมันเริ่มมาจากคนไทยเรา และสิ่งสำคัญที่โลกกำลังมองประเทศไทยเราก็คือเรื่องของสุขภาพ ใช่ไหมครับ ต่างชาติเนี่ยคือจะมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีทรัพยากรพร้อมในเรื่องของเกษตรกรรม
เราเพิ่มรูปแบบที่เป็นการจัดแบบออนไลน์ ให้ประชาชนได้รับประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นในไฮไลท์ของกิจกรรมในปีนี้นะครับก็มีตั้งแต่รูปแบบของการจัดงานนะครับแล้วก็มุ่งเน้นการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโควิดโดยตรงครับ
โควิด -19 ยังกระตุ้นให้เกิดงานวิจัยทางการแพทย์มากมายนะคะ ทั้งการผลิตชุด PPE ของไทยเราเองค่ะ รุ่นเราชนะที่กันน้ำและซักใช้ซ้ำได้ถึง 20 ครั้ง แล้วก็ที่ทุกคนรอคอยก็คือวัคซีนป้องกันโควิด -19 ที่ไทยเตรียมทดลองกับคนด้วย คุณอ้ำยังสนใจงานวิจัยเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ได้กระถางย่อยสลายได้จากวัตถุดิบธรรมชาติไปทดลองใช้ แล้วก็มีถาดพลาสติกใสชีวภาพนะคะ มีชุดสวยจากผ้าใบกล้วยบัวหลวงประจำจังหวัดปทุมธานี อันนี้ทุกอย่างเอามาโชว์เป็นน้ำจิ้มค่ะ ก่อนถึงงานจริง มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ วันที่ 2-6 สิงหาคมนี้นะคะ ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งจะนำผลงานจากงานวิจัยคนไทยจัดแสดงกว่า 500 ชิ้นงานค่ะ